ชุดนี้นำส่งอยุธยานะครับ ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับ เหยื่อตกปลาแปดเซียน
อืม มีจากอยุธยาน้ำเยอะ
สนใจติดต่อได้นะครับที่โบนัสแท็กเกิลนะครับอยุธยา ชุดนี้ 4,000 ถุง เอาไปกั้นไม่ให้น้ำเข้าบ้านใช่ไหมนะติ๊ก
<laughs> ถูกต้องครับ ปลาก็จะมาเองทีนี้
เหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับใช้แทนกระสอบทรายได้นะ
กันน้ำได้อย่างดี
นี่น้ำส่งอยุธยานะครับใครสนใจติดต่อได้ บริษัทโบนัสแท็กเกิลนะครับ อีกหนึ่งตัวแทนจำหน่ายของเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับ4,000 กว่าถุง ลูกค้าโซนภาคกลางติดต่อโบนัสแท็กเกิลได้เลยนะครับ ถึงตอนไหนพี่ติ๊กพรุ่งนี้เช้า
ครับผม 8 โมงเช้าถึงหน้าร้านครับ
ถึ ง 8 โมงเช้าถึงหน้าร้านโบนัสแท็กเกิลเลย การันตีด้วยคุณภาพนะครับเหยื่อตกปลาแปดเซียน เอาตัวเค็มมาอีก15พี่15 แพ็คครับ ไฮเกรด 9951 นะครับ มีทุกสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลารวมไฮเกรดเข้มข้นนะครับ มะขวิดเข้มข้นแล้วก็ไผ่เขียวเข้มข้นนะครับ มีแต่ตัวเข้มข้น ผลิตและจำหน่ายโดยเหยื่อตกปลาแปดเซียน โอเคครับ ชุดนี้นำส่งอยุธยานะครับ ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับ เหยื่อตกปลาแปดเซียน
อืม มีจากอยุธยาน้ำเยอะ
สนใจติดต่อได้นะครับที่โบนัสแท็กเกิลนะครับอยุธยา ชุดนี้ 4,000 ถุง เอาไปกั้นไม่ให้น้ำเข้าบ้านใช่ไหมนะติ๊ก
<laughs> ถูกต้องครับ ปลาก็จะมาเองทีนี้
เหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับใช้แทนกระสอบทรายได้นะ
กันน้ำได้อย่างดี
นี่น้ำส่งอยุธยานะครับใครสนใจติดต่อได้ บริษัทโบนัสแท็กเกิลนะครับ อีกหนึ่งตัวแทนจำหน่ายของเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับ4,000 กว่าถุง ลูกค้าโซนภาคกลางติดต่อโบนัสแท็กเกิลได้เลยนะครับ ถึงตอนไหนพี่ติ๊กพรุ่งนี้เช้า
ครับผม 8 โมงเช้าถึงหน้าร้านครับ
ถึ ง 8 โมงเช้าถึงหน้าร้านโบนัสแท็กเกิลเลย การันตีด้วยคุณภาพนะครับเหยื่อตกปลาแปดเซียน เอาตัวเค็มมาอีก15พี่
5 ถุงใช่ไหม
15 แพ็คครับ ไฮเกรด 9951 นะครับ มีทุกสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลารวมไฮเกรดเข้มข้นนะครับ มะขวิดเข้มข้นแล้วก็ไผ่เขียวเข้มข้นนะครับ มีแต่ตัวเข้มข้น ผลิตและจำหน่ายโดยเหยื่อตกปลาแปดเซียน โอเคครับ